น้ำปลาร้าสูตรเด็ด <laughs> คนอย่างแกมันต้องเจอแบบนี้เว้ย
นี่พวกแก ทำเกินไปหรือเปล่าอ่ะ เหม็นก็เหม็น นี่มันน้ำปลาร้านะเว้ย
เออปลาร้าแล้วไง ก็เหมาะสมดีนี่กับคนแบบมันอะ
เออ มึงเป็นอะไรของมึงวะไอเอ หรือว่ามึงอะเป็นพวกเดียวกับอีบ้านี่
กูว่ามันขาดรสนัวรสเค็ม ต้องเพิ่มความเค็มให้มันหน่อย ใส่เกลือ
กูขอบ้างกูขอบ้าง อุ๊ยเผาพริกเผาเกลือไปเลยนะจ๊ะเผาพริกเผาเกลือเลยจ้า
เอาอีกมึงเอาแบบนั้นด้วย
อุ๊ย สะใจจริงๆเลยเว้ย
หืม กลิ่นใช้ได้เลยว่ะนี่ถ้ามีมะม่วงนะก็จะสอยมาจิ้มกินเลย
อี นี่อีดาว มึงกินลงเหรอวะของเน่าของสกปรกแบบเนี้ย อีผู้หญิงอัปมงคลกาลีบ้านกาลีเมืองฆ่าผัวตัวเองตายแถมตอนเนี้ยยังมาเป็นบ้าสติสตังฟั่นเฟือนแบบนี้อีกอะเดี๋ยวจะเป็นเสนียดติดตัวเอานะเว้ย
เออว่ะลืมไป ไอ้ซินเอ้ย ชีวิตมึงเนี่ยอาภัพนักนะ กูเนี่ยรู้สึกสมเพชมึงจริงๆเลยว่ะ โอ๊ย อย่ามา อุ๊ย เฮ้ยพวกแกไอ้ซินมันยืนได้ว่ะ
มันเอาเรื่องเว้ย
มึงเข้ามานะเว้ย
เข้ามานะคะ
กูเป็นมวยนะเว้ย
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ อุ้ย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  โถ่เอ้ยก็นึกว่าจะแน่อีบ้าเอ้ย ไปกันเถอะวะพวกเราเบื่อละกลับบ้านกันดีกว่า
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ว้ายชิบหายแล้ว ตำรวจมาเอาไงดีวะเอ๊
กูรู้แล้วกูไม่ได้ตาบอด
เอาไงดีวะเอ๊ คุณตำรวจคะคือว่าพวกเราไม่ได้ อุ้ย
คือพวกเรากำลังช่วยล้างตัวนางซินมันอะเป็นบ้าชอบทำตัวเลอะเทอะเปื้อนตลอดเลย ก็มีแต่เพื่อนบ้านแบบพวกเราเนี่ยแหละที่ใจดีคอยช่วยเหลือมันอะ ใช่ไหมวะพวกแก
ใช่จ้า
แน่ใจนะครับว่าเขาเป็นคนบ้า งั้นขอเชิญคุณซีไปโรงพักด้วยครับ
เอ้า แล้วคุณตำรวจจะเชิญนางซินไปโรงพักทำไมอะจ๊ะ เฮ้ย
เรียบร้อยไหมครับคุณตำรวจ
เรียบร้อยดีครับ
พี่เลศ
เออ กูเอง
<laughs> แก่หน้าโง่ <laughs> ทำไม กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวนะ ลองชิมดูก่อน กินสิ ไอ้แก่ กินสิ ทำไมมึงไม่กิน กูบอกให้มึงกินไง กิน กิน เป็นไง ไอ้แก่ สงสัยจะน้อยไป
พี่ซิน นี่พี่ทำอะไรอ่ะ พี่เลศ พี่ซิน นี่พี่วางยาพี่เลศเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ ฉันไม่รู้ ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้
พี่เลศ พี่เลศ ช่วยด้วย พี่เลศ
มึงคงแปลกใจสินะ ที่กูยังไม่ตาย คนอย่างกูเนี่ย คนดีผีคุ้มเว้ย ดีนะที่ไอ้ตุ่นมันช่วยกูไว้ได้ทัน ไม่อย่างนั้นมึงคงได้สมใจแน่ แล้วนี่ ยืนได้แล้วเหรอ เลิกแสดงละครได้แล้วซิน เพราะทุกอย่างมันได้เปิดเผยแล้ว
นี่ ขอโทษนะจ๊ะ คือพวกฉันงงมากเลยอะไม่รู้เรื่องอะไรเลย ขอเสือกนิดนึงได้ไหมจ๊ะ
ผู้ต้องหาคุณซินนี่ ได้ก่อคดีวางยาสามีตัวเอง เพื่อหวังฮุบสมบัติ แล้วก็แกล้งบ้า เพื่อที่จะพ้นจากคดีฆาตกรรม ซึ่งคุณนเรศ ได้รวบรวมหลักฐาน แล้วก็เข้าแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
พี่เลศ พี่กำลังเข้าใจผิดนะ ซินขอโทษ ซินไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ซินรักพี่นะ พี่อย่าจับซินเลยนะ
เลิกตอแหลได้แล้วซิน คนอย่างมึงเนี่ย มันนางงูพิษ เลี้ยงไม่เชื่อง เหมือนชาวนากับงูเห่า กูไรักมึง กูสงสารมึง แต่มึงกลับหวังฆ่ากู เพื่อฮุบสมบัติของกู คนอย่างมึง จิตใจสกปรก คุณตำรวจครับ เอาตัวมันไปเถอะครับ
อย่านะ ปล่อยนะ อย่าจับกู ไอ้ผัวเลว ไอ้ผัวชั่ว ทำไมมึงไม่ตายตายไปซะวะ ปล่อย ปล่อยกู
นี่เรื่องจริงเหรอวะเนี่ย ยิ่งกว่าละครสั้นอีกอะ แล้วนี่ว่าแต่ เล่ยังไม่ตายจริงปะเนี่ย
ถ้ากูตายแล้วเนี่ย กูจะมายืนอยู่ตรงนี้ไหมฮะ
โว้ย